สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทาง SMM TV เข้าสู่รายการ อินไซด์ ฟุตซอลครับ ก็อยู่กับผมตรู่ เชียร์ไทย ณัฏฐ์ ชัยธนประเสริฐ แล้วก็คุณเปิ้ลสุนันทิยารอบคอบ
ค่ะ ห่างหายกันไปนานจำชื่อกันไม่ค่อยได้แล้วคุณตู่
จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ปีใหม่ไทย
เราทั้งสองคนยังไม่หนีไปเล่นน้ำที่ไหน
ยังไม่หนีค่ะวันนี้นี่ยังไม่หนี
ยังอยู่จัดรายการก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ส่ง SMS เข้ามาทักทายกันนะครับที่หมายเลข 4890011 ครับ
อืม
พิมพ์ทีวีเว้นวรรคตามด้วยข้อความ และมีกิจกรรมร่วมสนุกชิงเสื้อรางวัลด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าแจกเสื้อกันสวยมาก
ของ ผลิตภัณฑ์กีฬา 27 นะครับ ตัวที่ผมใส่อยู่
ค่ะ อืม
ก็เป็นผู้สนับสนุนของหลายทีม แบงค็อก เอฟซี เมืองพัทยานะของฟุตซอล ส่วนฟุตบอลก็จะมีระนอง FC
อืม
แล้วก็นครนายก FC ของทีมในดิวิชั่น 2 คำถามว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะ อืม
กิจกรรมร่วมสนุกวันนี้
ก็สำหรับคำถามนะคะที่เราจะถามกันนั่นคือใครเป็นผู้ยิงประตูเป็นคนแรกให้กับทีม
ครับ
แบงค็อก เอฟซี ในเกมที่ชนะอุ่นเครื่องกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานไป 5-4
ครับ ใครที่ยังไม่รู้คำตอบ เดี๋ยวลองดูแล้วจะมีคลิปไฮไลท์การแข่งขันเมื่อวานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ระหว่างเกม
อืม ค่ะ
ของสโมสร แบงค็อก เอฟซี กับเติร์กเมนิสถานกันเลยครับ
ค่ะ
ก็ลงอุ่นเครื่องที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะ
ค่ะ
ทางเติร์กเมนิสถานเนี่ยเข้ามาเก็บตัวที่ไทยครับเพื่อเตรียมทีมลงแข่งชิงแชมป์เอเชียในเดือนพฤษภาคม
อืม
ได้ประตูแรกออกนำไปก่อนจากเนเดอร์กายักดีเยฟ นี่เป็นประตูที่2ครับ ยิงไม่เต็มเท้าแต่ว่าบอลมันก็ยังค่อยๆข้ามเส้นเข้าไปครับจากฝีเท้าของ เซดีเยฟ 10 นาทีนำไป2-0แล้วดูฟรีคิกลูกนี้ครับ
อืม
เมอร์เกนอาตาเยฟซัดฟรีคิกเข้าไป เติร์กเมนิสถานนำห่างไปเป็น3-0
ค่ะ
แล้วมาดูประตูแรกดูครับ ยิงจังหวะแรกไม่ดีแต่ว่า
อืม
นาวิน รัตนวงษ์สวัสดิ์ทำประตูแรกให้กับแบงค็อก เอฟซี ครับ ไล่มาเป็น3-1 เอ๊ะชื่ออะไรนะเมื่อกี้ นั่นเป็นคำตอบ
ดูคุณคุณว่านาวินนะ
นั่นน่ะนะ ใช่ แล้วก็เป็นชัยวัฒน์แจ่มกระจ่าง ยิงไล่มาเป็น3-2
อืม
จังหวะเมื่อคู่นี้เนี่ยเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างครับ เติร์กเมนิสถานหนีไปเป็น4-2
ค่ะ
ปัญญารันภูวนาถยิงไล่มาเป็น4-3 ครับ จากนั้นเป็นวรุฒ หวังสมแอล ซ้ำโล่งๆหน้าประตูตีเสมอเป็น4-4 ซึ่งเกมทำท่าว่าน่าจะจบลงด้วยผลเสมอ แต่ว่าในจังหวะเล่น power play พลาดครับของเติร์กเมนิสถานทำให้ภาสกรสกลวารีเนี่ย ยิงประตูปิดท้ายในขณะที่เหลืออีกเพียง7วินาทีเท่านั้นครับ
ก็เลยทำให้ทางด้านของ แบงค็อกเนี่ยชนะไป 5-4 อย่างที่คุณตู่ย้ำไว้เมื่อกี้
ใช่
เอ๊ะชื่ออะไรนะคุ้นๆ
ชื่ออะไร วินวิน
นาวินอะไรเนี่ย
ส่งกันเข้ามานะครับยิ่งส่งมาก
คุ้นๆนะสำหรับชื่อนี้
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากย้ำอีกครั้งส่งมาที่หมายเลข
ค่ะ
4890011 พิมพ์ทีวีเว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบครับ
ใช่ค่ะ ยังส่งกันมาได้อยู่นะตอนนี้
ครับเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกแต่ว่าเป็นรอบคัดเลือกในโซนของยุโรปกันบ้าง
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็ได้บรรดาชาติยักษ์ใหญ่เข้ามาเล่นที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วไทยจะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกระหว่างวันที่
ใช่ค่ะ
1-18 พฤศจิกายนนี้ครับ
อืม
ก็จะมีทีมดังจากยุโรปตอนนี้ได้ 5 ชาติแล้วนะมียูเครนเซอร์เบียรัสเซียสเปนนะครับแล้วก็โปรตุเกส
แล้วก็โปรตุเกส
สเปนเนี่ย สมราคาเต็งหนึ่งคุณเปิ้ล
ใช่ค่ะ ก็เรียกว่าในทุกๆนัดเนี่ยเขาก็โชว์ฟอร์มดีนะ
ครับ ในรอบคัดเลือกเขาไม่เคยเสียประตูให้กับทีมใดครับสมกับเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกจริงๆผลงานในรอบคัดเลือกรอบแรกเนี่ยสเปนไม่ได้ลงแข่งเพราะว่าเป็นทีมวางในรอบ2โดยอัตโนมัติ
ค่ะ
รอบที่2ครับเขาชนะนอร์เวย์ 8-0 ชนะเบลเยียม
อืม
6-0 ชนะบอสเนีย 6-0 ส่วนในการแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบที่3ที่เพิ่งจบลงไปเมื่อ สเปนเนี่ยเพิ่งแข่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ นัดแรกเขาชนะสโลวาเกียไปก่อน 4-0 อันนี้เป็นเกมเยือนทำให้มาเล่นในบ้านก็เล่นสบายว่าเกมเยือนบุกไปชนะ
อืม
4-0 แล้ว
อืม
กลับมาเล่นในถิ่นของตัวเองเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาชนะไปอีก 8-0 รวมผล2นัดชนะสโลวาเกีย 12-0 นั่นเท่ากับว่าผลงานในรอบคัดเลือกของสเปนครับ 5 นัดยิงไป 32 ไม่เสียประตูให้กับทีมไหน แล้วยังคงยืดสถิติไม่แพ้ใครมา3 ปีครึ่งแล้ว
ก็ถือว่าผลงานของเขานี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะสำหรับ 32 ประตูนะคุณตู่
ยอดเยี่ยม
ไม่เสียประตูอีกด้วย
ครับเขาแพ้นัดสุดท้ายก็คือแพ้นัดชิงชนะเลิศ
อืม
ของ World Cup 2008 แพ้จุดโทษต่อบราซิล หลังจากนั้น ไม่เคยแพ้ใครอีกเลย
หลายปีเลยนะ
เขาจะมาทำผลงานได้ดีแค่ไหนในไทยช่วงปลายปีนี้ก็น่าติดตามไม่น้อยยุโรปยังเหลืออีก2ทีมนะว่าใครจะเป็นตัวแทนของทางฝั่งยุโรปนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็ต้องดูสำหรับพี่ไทยเราแล้วแหละคราวนี้
แหมผมเหลือไปดู SMS เนี่ย
SMS คุณ
ส่งกันมาเพียบเลยนะ
เยอะมากเขาบอกว่าเยอะจริงๆสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็ย้ำกันว่ายังมีเวลาในการที่จะส่งกันเข้ามาก็พิมพ์ทีวีเว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่
ครับ
4890011 ค่ะ
ครับ เดี๋ยวในช่วงเบรกแรกเราพักกันสักครู่หนึ่งเบรกที่2เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยช่วงใหม่ช่วงพิเศษกับช่วงของฟุตซอลทริกส์จากนั้นพอจบแล้วก็จะเป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยและบรรดาสโมสรต่างๆนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ